สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ โดยคุณครูผู้สอนนางสาวจริยาโคสุวรรณ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ นั่นก็คือการแสดงท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพีนะคะ ซึ่งอ่ะจะประกอบด้วยท่าไหนบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
การแสดงท่าทางประกอบเพลง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตามบทเพลง ให้ท่าทางที่แสดงนั้นตรงกับจังหวะและทำนองของบทเพลง มีความพร้อมเพรียงกัน สำหรับเพลงที่ใช้ในการประกอบท่าทางนะคะ วันนี้เราจะใช้เพลงป่าดงพงพีนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อร้องของเพลงกันค่ะ
ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุ่งงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำช่างหลั่งไหล หวานไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทองเรานี้ควรปองคุณค่า มันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม มันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเพลง ทีนี้ ก็มีบางคำนะคะที่นักเรียนอาจจะยังไม่ทราบความหมายนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่นคำว่าขมันขมี แปลว่ารีบเร่งทันทีทันใด คำต่อมานะคะคำว่าไพรวัน แปลว่าป่าไม้ คำต่อมาค่ะคำว่ากสิกรรม แปลว่าการทำไร่ทำนา เพาะปลูก ทีนี้นะคะเรามาดูคลิปตัวอย่างนะคะ การแสดงท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพี ไปชมกันเลยค่ะ
ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุ่งงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสาดหลั่งไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทองเรานี้ควรปองคุณค่า มันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม มันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม